บพ้อกันมื้อนี้ก็สิถาม เรื่องความฮักเพิ่นว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดน้องละ
ก็หาก็คุยกันได้2-3มื้อ 4-5 มื้อ
น้องเพิ่นเว้ารัวเลย 2 3 4 5 มื้อ <laughs> เป็นจั่งใดแหละได้โอ้ได้ลมกันกับเพิ่นก็มีความรู้สึกจั่งใดแหน่
ก็รู้สึกก็เพิ่นก็ว่ามักอยู่ แต่เราก็รู้สึกว่ามักเพิ่นคือกันซี้นะ
คือน้องแอนนาเริ่มมีใจให้เพิ่นแล้ว
โดย
มีความรู้สึกว่ามัก น้องแอนนานี่มีใจให้เพิ่นจักเปอร์เซ็นต์
ก็หลายอยู่
จาก 100% นี่ให้จักเปอร์เซ็นต์
เต็มเลย
อ๋อ บ่เผื่อใจไว้แหน่บ่ คุยกันยังบ่พอทิตย์เนาะ ให้เต็มเลยว่าซะ หนุ่มที่เจ้าลมอยู่น่ะเพิ่นชื่อแนวใดเกาะ
อ้ายอนุดม
อ้ายอุดม
โดย
โอ้ แสดงว่าคนนี้นี่น้องแอนนาฮักอีหลีเด้นี่ จำชื่อได้แล้วเนาะ
โดย
เว้าไปก็ยิ้มไปทุกคนเลย เพิ่นก็เว้าเรื่องสิขึ้นมาหาอยู่บ่
เพิ่นก็เว้าว่าวิดบุญออกพรรษา
วิดบุญออกพรรษา เพิ่นสิขึ้นมาหลิ้นมาเยี่ยมมายาม
โดย
หรือว่าสิขึ้นมาแต่งมาขอ
เพิ่นก็เพิ่นสิมาขอเลย
โอ้ ได้เว้าเรื่องค่าสินสอดกันละบ่
ก็เว้าแล้ว
ทางเพิ่นถามหรือว่าน้องแอนนาเสนอเอง
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าสินสอดเท่าใด ก็เราเคยตอบไปว่า 60,000 กับคำบาทหนึ่ง
โอ้ ค่าสินสอดนี่ 60,000 บาท
โดย
คำบาทหนึ่ง
โดย
มีเท่าสองอย่างนี่บ่น้องละ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เปิดกล้องมาก็ผู้จบผู้งามไปลอยอยู่มื้อนี้เนาะ แต่งตัวเป็นตาฮักตาแพง เพิ่นสิแต่งตัวไปทางใดเด้นี่ เอ้า สบายดี FC แน่น้องแอนนา
สบายดี
โดย พบพ้อกันกับน้องแอนนาอีกแล้วมื้อนี้กันเนาะ ช่วงค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย โดย ไปไสมาน้องละคือแต่งตัวตาฮักแท้
มาแต่หาขายหน่อไม้
มาแต่ขายหน่อไม้
โดย
ได้หน่อไม้หยังมาขายมื้อนี้
หน่อไม้ไร่
ได้หน่อไม้ไร่เนาะ โอ้ย เมื่อยแล้วน้องข่อยเนาะ
โดย
ขายหน่อไม้กับหน่อไม้ไร่ทุกคนเลย <laughs> เพื่อไร่ขย่อยได้ไร่หน่อไม้เนาะ
โดย
<laughs> พอหยอกน้องเพิ่น ได้หลายบ่น้องละ
ก็ได้หลายอยู่
หน่อไม้หามาสดๆใหม่ๆนี้
โดย
ขายเบิดบ่หน่อไม้นะ
ยังบ่เบิด
เออ ออกตลาดบ่หรือเลาะในบ้าน
เลาะในบ้านเฮา มื้ออื่นก็เป็นตลาดบ้านเฮา ก็ถ้าขายบ้านเฮานำ
มื้ออื่นเป็นตลาดนัดเนาะ
โดย
ตลาดในหมู่บ้านนี่แหละทุกคนเลย ยังเหลือจักพูด
เหลือก็หลายพูดอยู่
ขายไปได้ซะ ได้เงินเท่าไหร่มื้อนี้
50 พัน
โอ้ ได้ 50,000 กีบเนาะ
โดย
เลาะมันบ่ค่อยมีคนบ่หรือว่าคนบ่ซื้อ
คนก็อยากนอนนาหลายแหน่
ช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะเพราะว่าช่วง
โดย
อันหน้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นซะเพิ่นดำนาแล้วแล้วแต่ว่า บางคนก็สินอนอยู่นาเท่าฮอดฤดูเก็บเกี่ยว
โดย
ข้าวขึ้นเล้า เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยเพิ่นจะเข้ามาเนาะ
โดย
มีแต่หน่อไม้น่ะบ่ได้ขายมื้อนี้
โดย
มีหยังซะสิขายตลาดนัดมื้ออื่น
เพิ่นสิเก็บมานำหลังอีกว่าเก็บยอดบวบหมากหยังนี่แหละ
ยอดหมากบวบ
โดย
บ่ฮู้ว่าพี่น้องเพิ่นได้ยินเสียงน้องแอนนาอยู่บ่เนาะขอ ให้น้องแอนนาเพิ่มเสียงอีกแหน่จักหน่อยเด้อเนาะ อดสาซ้ำซาอันแม่นายนภา เก็บเงินซื้อไม้จุกเนาะ
โดย
<laughs> เว้าคอยย่านนั่น พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นบ่ได้ยินเสียงเจ้าเนาะจักหน่อยเพิ่นว่าโอ้ยคือมีแต่เสียงแม่นายนภาแจ้วแจ้วอยู่ว่าซั่นเนาะเพราะว่า
โดย โดย
เสียงข่อยดังแน่เพราะว่าข่อยนั่งใกล้โทรศัพท์เนาะทุกคน
โดย
มันคลิปนี้ก็มีเสียงธรรมชาติหลายแน่ ทั้งเสียงนกเสียงอีสางโอ้ย หลายอย่างทุกคนเลย จั่งซี้แหละเนาะนางหาเงินอยู่บ้านเฮากะ
โดย
ได้มื้อหนึ่งบ่ฮอด100 บาท ได้หยังกินข้าวกินน้ำมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
ขายหน่อไม้ก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
มามื้อนั้นเอื้อยมาหาเจ้ามื้อนั้นก็คือว่ากินแกงหน่อไม้เนาะ
โดย มีหยังไม้แล้วกินแกงหน่อไม้ไก่ ตามบ้านนอก
โดยส่วนหลายกับข้าวนี่ มีแต่แกงหน่อไม้
โดย
หรือว่าถูกประสบเฮามาหาน้องเพิ่นก็ครบรอบพอดีน้องเพิ่นก็ กินแกงหน่อไม้อีกเนาะ
โดย
ท้องเพิ่นดีพอสมควรได้ทุกคนเลยกินแกงหน่อไม้เรื่อยก็ได้เนาะ
โดย
บ่ได้เจ็บกระเพาะบ่ได้แสบท้องบ่นะ
ก็เจ็บอยู่หั้นจ้ะ
ยากเนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้
โดย
กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินเนาะ
โดย
มีหยังก็กินไปว่าซั่นซะ ตามเฮาหาได้แหละในบ้าน สิเลือกกินแต่ของดีๆก็เลือกบ่ได้เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดน้องแอนนามีเงินเก็บ เท่าไรแล้วมื้อนี้
เก็บก็บ่หลาย
เท่าไรน้องล่ะ
มีเงิน50,000
โอ้แสดงว่าเงินขายหน่อไม้มื้อนี้หั่นตั่วนี่ แม่นบ่
เงินขายหน่อไม้ก็ได้อยู่50,000เงินของตัวเอง50,000
โอ้เป็น100,000เนาะ
โดย
เพิ่นก็หาเก็บไปมือเล็กมือน้อยเนาะ
โดย
เก็บเล็กผสมน้อยเพราะว่าเรา ค้าขายนำบ้านเรามันก็บ่พอสิได้หลายนะได้ก็ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้องล่ะเรื่องเวียกเรื่องงาน
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ໄປຫຼືບໍ່
ລົ້ມເລີກຄວາມຄິດແລ້ວບໍ່?
ກໍຍັງຄິດຢູ່.
ຜູ້ທີ່ວ່າເພິ່ນຫາວຽກຫາງານໃຫ້ເຮັດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖາມບໍ່? ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກໃຫ້ໄປເຮັດວຽກໄວບໍ່?
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບອກ.
ຄືວ່າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນເອງນີ້ກໍຍັງບໍ່ມີງົບໃນການເດີນທາງ.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໝັ້ນໃຈກັບງານທີ່ຈະໄປເຮັດ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ວ່າເລື່ອງວຽກເລື່ອງງານເພິ່ນກະເຫິງພໍສົມຄວນ ດຽວຊິເຂົ້າເລື່ອງສ່ວນໂຕເພິ່ນເນາະ. ພົບພໍ້ກັນມື້ນີ້ກໍຊິຖາມເລື່ອງຄວາມຮັກເພິ່ນວ່າຄືບໜ້າໄປຮອດໃສແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຫຼ້າ?
ກໍຫາກະຄຸຍກັນໄດ້ສອງສາມມື້ ສີ່ຫ້າມື້.
ນ້ອງເພິ່ນເວົ້າລັວເລີຍ ສອງສາມສີ່ຫ້າມື້ <laughs> ກໍປະມານນັ້ນແຫຼະເນາະ ປະມານຫ້າຫົກມື້.
ໂດຍ.
ຄັນບໍ່ກົວເນາະ ຂ້ອຍກໍຈຳບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດແຫຼະ ໄດ້ໂອ້ໄດ້ລົມກັນກັບເພິ່ນກະມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດແດ່?
ກໍຮູ້ສຶກກັບເພິ່ນກໍວ່າມັກຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍຮູ້ສຶກວ່າມັກເພິ່ນຄືກັນຊີ້ນະ.
ຄືນ້ອງແອນນາເລີ່ມມີໃຈໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າມັກ. ນ້ອງແອນນານີ້ມີໃຈໃຫ້ເພິ່ນຈັກເປີເຊັນ?
ກະຫຼາຍຢູ່.
ຈາກ 100% ນີ້ໃຫ້ຈັກເປີເຊັນ? ມີຄວາມຮັກໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນ
ກະກວ່າ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ?
ເຕັມເລີຍ.
ອໍ ບໍ່ເຜື່ອໃຈໄວ້ແດ່ບໍ່? ຄຸຍກັນຍັງບໍ່ພໍທິດເນາະ ໃຫ້ເຕັມເລີຍວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ເພິ່ນໂທມາໂອ້ມາລົມທຸກມື້ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ບາງເທື່ອເພິ່ນວ່າງເພິ່ນກໍໂທມາ.
ແຕ່ວ່າໄດ້ຄຸຍກັນທຸກມື້ບໍ່?
ໂດຍ.
ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເພິ່ນຊິໂທມາຫາເຈົ້າຊ່ວງໃດ?
ເທື່ອກໍຕອນມື້ໃສ່ບາດມາ ເພິ່ນກໍໂທມາຕອນປະມານ 8 ໂມງ.
ຊ່ວງເຊົ້າເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນໂທມາ.
ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ທັນໂທມາເລີຍ.
ໂດຍ.
ທາງເຈົ້ານີ້ກະເຄີຍໂທໄປຫາເພິ່ນກ່ອນຢູ່ບໍ່?
ບາງເທື່ອກໍໂທຫາ ໂທໄປກະໂທກັບເພິ່ນສາຍໜຶ່ງ.
ມື້ນີ້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໂທມານີ້ຄິດຢູ່ບໍ່? ຄິດຮອດ ຫຼືວ່າຄິດຢາກໂທຫາເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ກໍຄິດຢາກໂທຫາຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນກໍຍາກວຽກ.
ໂດຍ ເພິ່ນເຄີຍ ແບບເພິ່ນເຄີຍບອກໄວ້ວ່າ ສົມມຸດວ່າເພິ່ນວ່າງນີ້ເພິ່ນຊິໂທຫາຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກ.
ຢ້ານວ່າເພິ່ນບອກໄວ້ແລ້ວທາງນ້ອງກໍບໍ່ກ້າໂທຈັ່ງຊີ້ນະ.
ກໍຕອບແບບງ່າຍໆ ແບບວ່າຂັບລົດກະໂທໄປໄດ້ຊີ້ນະ ວ່າເຮົາກໍບໍ່ຢາກຫຍຸ້ງ ບໍ່ຢາກບັງຄັບເພິ່ນຊີ້ນະ.
ບໍ່ຢາກລົບກວນເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າບັງຄັບ ນ້ອງເພິ່ນໃຊ້ຄຳບໍ່ຖືກ ບໍ່ຢາກລົບກວນເວລາເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານ ອີກຢ່າງກໍຂັບລົດຢ້ານບໍ່ປອດໄພເນາະ.
ໂດຍ.
ຂັບລົດຂັບລາງໃນຖະໜົນຫົນທາງກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ ບາງເທື່ອເພິ່ນກະຄຸຍກັບເຈົ້າ ເພິ່ນກະຊິໃສ່ໃຈເຈົ້າແດ່ ແບບບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຖອກເບິ່ງທາງປານໃດຫັ້ນນະ ກໍຢ້ານບໍ່ປອດໄພເນາະ.
ໂດຍ.
ດີແລ້ວແຫຼະນ້ອງຫຼ້າ. ເອົ້າ ແມ່ນໂທມາຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ? <laughs> ແມ່ນບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ແມ່ນໆ ກໍຮັບບອກເພິ່ນກ່ອນກໍໄດ້. <laughs> <laughs> คนรู้จักบ่
โดย
บอกเพิ่นก็ได้ คุยเวียกก่อนเดี๋ยวโทรกลับจะหยังซี้เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ว่างเอง เดี๋ยวก็ค่อยโทรกลับทีหลัง
โอ้โดย น้องเพิ่นว่าอั่นคนรู้จักคือสิบ่มีเวียกหยังดอกว่าซั้นเนาะเพิ่นก็บ่ได้รับทุกคนเลย
โดย
คันแม่นอ้ายนั่นโทรมานี่ ถ่ายคลิปอยู่ซี้ก็สิรับบ่นี่
ก็รับอยู่ บางคน่
แน
เขาก็คอมเมนต์ว่า ปิดโทรศัพท์มันตอนถ่ายคลิป ตอนที่ว่าลงใส่บาตรหั้นนะ
โอ
แต่แท้คุย้กับอ้ายเพิ่นว่าถ่ายว่าปิดโทรศัพท์ลักโทรศัพท์
โดย คนรู้จัก <coughs> คนรู้จักโทรมาซื่อๆบ่รับว่าซั้นบ่เป็นหยังเพิ่นคือสิบ่มีเวียกดอกเพิ่นว่าเนาะ
บางคนบ่เข้าใจ โดย
บัดอ้ายเพิ่นโทรมาโลด รับหั้นแหล้วว่าซั้น <laughs> เออแสดงว่าน้องแอนนาเพิ่นมักอีหลีเดะนี่เนาะ
บางคนก็คอมเมน บางคนก็คอมเมนต์ว่าหลิ้นโทรศัพท์ตอนถ่ายคลิป
โอ้
นี่เพราะว่าเวลาเขาโทรมีคนโทรเข้ามาก็ต้องรับซี้นะ
โดยแม่นแหล้วลางเทื่อเพิ่นมีเวียกมีงานเนาะเราก็บอกเพิ่นว่าอั่น
โดย
ถ่ายคลิปอยู่เด้อเดี๋ยวน้องโทรกลับอิหยังจั่งซี้นะ อ้าวเสียงนกคือดังแท้พี่น้องเอ้ย
กับสามีก็มักถ่ายตอนเราที่เราเผลอหลิ้นหั้นแหละ
<laughs> แจ้วๆ อยู่
เราเผลอเว้ากับหมู่ซี้นะ
เพิ่นคอมเมนต์ในช่องสาวบุญเปียงบ่
โดย คอมเมนต์ว่าน้องอยู่เนาะโทรศัพท์
โดย
ที่โทรศัพท์ก็ต้องมีคนโทรเข้ามาจั่งหลิ้นเนาะ ก็แบบว่า
บ่น้องหละปัจจุบันนี้เอื้อยยังบ่ทันรู้เลยอั่นชื่ออั่นหนุ่มที่เจ้าลมอยู่น่ะเพิ่นชื่อแนวใดเกาะ
อ้ายอนุดม
อ้ายอุดม
โดย
โอ้แสดงว่าคนนี้นี่น้องแอนนาฮักอีหลีเด้นี่จำชื่อได้แล้วเนาะ
โดย
เว้าไปก็ยิ้มไปทุกคนเลย <coughs> บ่น้องหละเพิ่นเคยมีครอบมีครัวแล้วบ่
เพิ่นก็เคยมีแล้ว
เออเพิ่นบอกเจ้าว่ามีแล้วเนาะ
โดย
อั่นมีลูกแล้วบ่นะ
มีลูกคนหนึ่ง
ปัจจุบันนี่น่ะลูกอยู่นำเพิ่นบ่
ก็อยู่นำกันกับเพิ่น
เออ เอ้า ทางเจ้านี่ก็เพิ่นมีลูกมีเต้าจั่งซี้ก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าบ่คิดว่า
บ่ได้ติเพิ่น
สมมุติว่าแต่งงานกันไปนี่ก็สิอยู่นำได้บ่หั้นนะ
ก็ได้
คือทางเจ้านี่ก็ เป็นคนที่ว่าเข้ากับคนได้ง่าย
โดย
เบิ่งเพิ่นก็ทุกคนเลยคือสิบ่มีพิษมีภัยหยังหั้นนะ บ่ได้ติเนาะลูกเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายน้องล่ะ
ก็บ่รู้เพิ่นบอกแต่ว่ามีลูก แต่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายบ่รู้นำเพิ่น
โอ้ทางน้องก็บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามเพิ่น
เพิ่นคักเนาะ
โดย
มีลูกทั้งมีน่ะมีแต่บ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
โดย
จังหวัดที่เพิ่นอยู่เด้น้องล่ะจังหวัดอิหยัง จำได้บ่
เรื่องแบบร้องยากในบ้านเพิ่นมันอยาก อยากร้องยาก
เอิ้นยาก
โดย
เจ้าก็พยายามถามเพิ่นเรื่อยๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็จื่อเนาะคือกันกับชื่อเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย ผ่านแบบมันเป็นใบหมอก
หึ
ดับใจ
ไผนั่งล่ะ
บ่จักคน
บ่ฮู้คนเนาะ คือทางแม่ในนภาเองนี่ก็ ให้น้องเพิ่นรับอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเพิ่นบ่อยากรับเองเนาะ
โดย
จังได๋เพิ่นสิว่าเอ้ยคนโทรมาก็อันนั้นบ่ให้น้องเพิ่นรับบ่แม่นเด้อเนาะน้องเพิ่นว่าบ่อยากรับเองหั้นนะ บอกน้องเพิ่นอยู่คันว่ามีเวียกมีงานก็ให้รับให้ลมก่อนเนาะ
โอ้ย
อืม
บ้านอ้ายเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ร้อยเอ็ดบ่อยู่ร้อยบ้านน้องธิดาบ้านผู้บ่าวน้องธิดานะ
สาวสีดา
โดยบ้านน้องของผู้บ่าวน้องธิดาแหละ
บ้านของอันแฟนสาวสีดา
โดย
ก็คืออยู่ร้อยเอ็ดบ่
ก็สิแม่น
ถ้าจำบ่ผิดน่าจะแม่นร้อยเอ็ดเนาะ
โดย อ้ายเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ด
โดย จั่งใดเพิ่นก็ เว้าเรื่องสิขึ้นมาหาอยู่บ่
เพิ่นก็เว้าว่าวิทย์บุญออกพรรษา
วิทย์บุญออกพรรษาเพิ่นสิขึ้นมาลิ้นมาเยี่ยมมายาม
โดย โดย
หรือว่าสิขึ้นมา แต่งมาขอ
เพิ่นก็เพิ่นสิมาขอเลย
โอ้สิขึ้นมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานแล้วก็สิขึ้นมา ขอมาแต่งเลยบ่
โดยแล้วก็สิพาพ่อแม่มาเบิ่งเรือนเพิ่นนำ
เจ้าน่ะพาพ่อแม่เมือเบิ่งบ้านเบิ่งเรือนเพิ่นเลย
โดยเพิ่นว่าสิพาพ่อแม่มาเบิ่ง
เพิ่นเป็นคนเว้าเองบ่
โดย
แล้วได้เว้าเรื่องค่าสินสอดกันแล้วบ่
ก็เว้าแล้ว
ทางเพิ่นถามหรือว่าน้องแอนนาเสนอเอง
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าสินสอดเท่าใดก็เราเคยตอบไปว่า 60,000 นะกับคำบาทหนึ่ง
โอ้ค่าสินสอดนี่60,000 บาท
โดย
คำบาทหนึ่ง
โดย
มีเท่าสองอย่างนี่บ่น้องล่ะ
โดย
โอ้ ทางอ้ายเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นรับได้พอสิแต่งได้บ่พอสิไหวบ่
เพิ่นก็รับได้อยู่เพิ่นว่าสิแต่ว่า เอาแต่ว่าให้มากกว่านี้ก็ได้เพิ่นว่านะ
โอ้ทางเพิ่นนี่ก็บ่ได้ติเรื่องค่าสินสอดนี่
โดยเพิ่นว่าเพิ่มมาอีก
น้องเว้าไปส่ำนี้เพิ่นสิให้เพิ่มอีก
โดย โดย
เพิ่นสิให้เพิ่มเป็นเท่าใดน้องล่ะ
เพิ่นก็จักนำเพิ่นแล้วเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นว่าสิให้เพิ่มอีกให้เพิ่มกว่าหั้น
อันนี้ก็เพิ่นเว้าเนาะยังบ่ทันฮอดมื้อทุกคนเลย
โดย
ก็ท่าเบิ่งพร้อมกันว่าสิเป็นจั่งใด คือได้ยินแว่วๆว่าเพิ่นสิมาอันเพิ่นสิให้หมั้นให้หมายไว้ก่อนบ่
จักเพิ่นบ่ได้เว้า
โอ้ได้ยินเอื้อยเจ้าเว้านะ
มันก็ได้ยินแต่เอื้อยเว้ามากินนี้ได้ แต่ขนาดผู้คุยก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นบ่ได้ออกมาหมั้นหมาย
โอ้ทางเพิ่นเว้านำเจ้าแนวใดซั้นน้องล่ะ
เพิ่นก็คุยนำกันโทรมาหากันแบบ
เพิ่นคุยนำเจ้าโดยตรงอะนะ
ก็คุยแบบธรรมดาถามหาถามข่าวกันซื่อๆนี่แหละ
บ่เว้าเรื่องสิมาหานะเพิ่นเว้าว่าสิมาออกพรรษาเทื่อเดียวบ่
โดยเพิ่นว่าออกพรรษาเทื่อเดียว
แต่ขอแต่งแล้วเอาเจ้ากลับไปพู้นเลย
โดย
เออเอาเบิ่งกล้องแหน่ให้อัน FC เบิ่งอันหน้าเบิ่งตาแหน่จะได้ว่าน้องแอนนาเป็นหยังว่าซั่นน้องแอนนาบ่สำบายบ่เจ้าไปบังคับถ่ายคลิปบ่ว่าซั่นเอาอีกแล้วข่อยงานเข้าข่อยเนาะ
โดย
<laughs> จักน้องแอนนาเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นเพิ่นออกแบบแหวนเพิ่นบ่น่ะเบิ่งดูน้องแอนนา โอ้ยเยิงขึ้นเบิ่งดู ໃຫ້ FC ເບິ່ງດູຫາ ໃຫ້ນ້ອງລະ ນີ້ຍິງໃສ່ກ້ອງຈັ່ງຊີ້. ໂອ້ຍ ຫັ້ນເດ ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນອອກແບບແຫວນເພິ່ນເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ວາງແຜນໄວ້ແຫຼະ ຢາກໄດ້ແຫວນໄປຊັ້ນບໍ່? <laughs> ໂອ້ຍ ນ້ອງແອນນານີ້ກໍໄດ້ ຈັ່ງພໍຈັ່ງກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາເນາະ ຕັ້ງໃຈອອກແບບແຫວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
<laughs> ບໍ່ ເພິ່ນໄດ້ລົມໄດ້ຫຍັງນຳແມ່ເຈົ້າລະບໍ່?
ໄດ້ລົມແລ້ວ.
ເອີ ທາງແມ່ໄດ້ເຫັນໜ້າເຫັນຕາເພິ່ນແລ້ວ?
ເຫັນແລ້ວ.
ເພິ່ນວ່າແນວໃດຊັ້ນນະ?
ເພິ່ນກະນົມກໍແມ່ກໍແມ່ເວົ້າກັບນົມກໍພາສາແວງອີກແລ້ວ.
ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຕິບໍ່ໄດ້ຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຕິ.
ຄືວ່າແລ້ວເພິ່ນກະລູກມັກກະຕາມໃຈລູກເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືທາງເຈົ້ານີ້ກະມີໃຈໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຮູ້ສຶກວ່າມັກຮັກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າແຕ່ທາງຝ່າຍເພິ່ນວ່າຊິຈິງໃຈກັບເຈົ້າອີ່ຫຼີບໍ່? ຄັນເພິ່ນມາອັນແຕ່ງມາຂໍອີ່ຫຼີ ທາງເຈົ້າກໍເອົາແມ່ນບໍ່ນະ?
ໂດຍ ເອົາ.
ດຽວຢຸດກ່ອນເນາະ ສຽງລົດດັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງໄດ້ຄຸຍໄດ້ຖາມເຖິງໃບຢ່າຮ້າງເພິ່ນແລ້ວບໍ່ນະ?
ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີໃບຢ່າຮ້າງ. ເອົາກັນບໍ່ເຄີຍຈົດໃບທະບຽນລົດ.
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈົດທະບຽນສົມລົດຕັ້ງແຕ່ແລກ.
ໂດຍ.
ໄຄຢູ່ສາ ຢ້ານວ່າຈົດທະບຽນສົມລົດແລ້ວແບບຍັງບໍ່ທັນຢ່າຮ້າງ ຢ້ານຄ້າງຄາຄືຜູ້ເກົ່າຫັ້ນນະ. ເລື່ອງນີ້ເຈົ້າຖາມລາຍລະອຽດແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ຖາມລາຍລະອຽດແລ້ວ.
ເອີ ເພິ່ນນີ້ບໍ່ເຄີຍຈົດທະບຽນມາກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ມີໃບຢ່າຮ້າງ.
ໂດຍ.
ຖາມມັນລະອຽດເດ້ເນາະ ຈັກໜ້ອຍພັດລົມກັນໄປໂດນມັກຮັກ ພັດອາດຊິມາແຕ່ງ ພັດທາງບ້ານຕາມເອົາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດຢ້ານຢູ່ບໍ່ນ້ອງແອນນາ?
ກໍຄິດຢ້ານຢູ່.
ກໍບໍ່ແປກເນາະ ເພາະວ່າມັນຍັງໃໝ່ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານອັນຊ້ຳລອຍທຸກຄົນເລີຍ. ນ້ອງແອນນາກໍເຄີຍເວົ້າຢູ່ບໍ່ວ່າ ອັນມີຫຍັງກໍເວົ້າຄວາມຈິງກັບນ້ອງເດີ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຕົວະໃຫ້ຫຼອກຫັ້ນ.
ກໍເວົ້າຢູ່.
ອ້າຍເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດ?
ເພິ່ນກໍເວົ້າຄວາມຈິງວ່າເພິ່ນມີແຕ່ລູກກັບຖາມຄອບກັບອ້າຍ ອັນວ່າພີ່ອ້າຍ ກໍຄືອ້າຍກັບອ້າຍຂອງເຮົາຊີ້ນະ.
ມີລູກກັບອັນພີ່ເຂີຍ.
ກັບພີ່ອ້າຍ ອັນເອື້ອຍ
ແມ່ນແຫຼະ ເອົາຜົວ ອັນດຽວກັນ ພີ່ເຂີຍເນາະ ພີ່ອ້າຍ ຫຼືວ່າພີ່ເຂີຍ ທາງໜ້າເພິ່ນເອີ້ນພີ່ເຂີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຜົວຂອງເອື້ອຍນະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ ທາງບ້ານເຮົາເພິ່ນເອີ້ນພີ່ອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍເວົ້າຄວາມຈິງຢູ່ຕິ?
ໂດຍ. ຕອນນີ້ກໍ 6 ໂມງແລ້ວ.
ໂດຍ ໄດ້ຍິນສຽງລະຄັງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ນ້ອງແອນນາບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໂມງກໍເດົາຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 6 ໂມງແລ້ວເວລານີ້ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໄດ້ຍິນສຽງອັນຫຼວງພໍ່ຕີລະຄັງ ຫຼືວ່າເນນເນາະ ຕີລະຄັງ. 6 ໂມງແລ້ວມີນັດບໍ່ ຊິໄປໃສ?
ບໍ່ມີ.
ທັກເຕືອນເວລາຊື່ໆເນາະ <laughs> ຢ້ານຂ້ອຍລືມ. <laughs> คันเพิ่นขึ้นมาขอมาแต่งแท้นี่ไผแน่สิกลับเมือเบิ่งบ้านเบิ่งเรือนเพิ่นน่ะนะ
มีแม่แล้วก็มีพี่น้อง มีเพื่อน
ไปกันจักคน
ก็ประมาณหกเจ็ดแปดคน
คือสิไปหลายแท้
ก็เอาพี่น้องไปนำแล้วก็เอื้อยไปนำซี้นะ ญาติไปนำ
6 7 8 คนบ่ได้แม่นน้อยนะ ค่าเดินทางบ่แม่นง่าย
เพิ่นเอารถส่วนตัวมาเลยซี้นะ
เออรถส่วนตัวอยู่ถ้าบ่มีพาสปอร์ตก็ไปบ่ได้ได้เด้นางเอ้ย
ก็เราก็ต้องเฮ็ดไปซี้นะ
ได้บอกเพิ่นแล้วบ่ว่าสิเอาไปจักคน
ก็เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าสิเอาพี่น้องไปเบิ่งซี้นะ เพิ่นก็เว้า
ต้องบอกรายละเอียดกับเพิ่นเพิ่นสิได้เตรียมงบประมาณถูกเนาะ ว่าเท่าใดเท่าใดนะ มื้อเพิ่นมานี่เพิ่นสิมากับไผซั้นน่ะ
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่นหั้นแหละ
โอ
บางเทื่อก็มากับพี่น้องเพิ่นแหน่
้ สายเดี่ยวสายลุยเลยบ่
แต่ว่าเพิ่นมากับพี่น้องเพิ่นจะเอามาขอ ต้องลงมาขอเลยเพิ่นว่า
ทางน้องแอนนานี่เพิ่นเว้ามาแต่ละอย่างทางน้องแอนนานี่มีความเชื่อมั่นนำเพิ่นนี่จักเปอร์เซ็นต์
ก็หลายอยู่ประมาณ10% 20 100%นี่แหละ
ป๊า เชื่อมั่นฮอด100
โดย
เผื่อใจไว้ก็ดีเด้อน้องหล้าเด้อ เนาะเตือน
โดย
เพราะว่า เราก็คุยกันไปเรื่อยๆแหละมันก็ยังหลาย หลายมื้อเดือน2 เดือนกว่าพู้นนะ
โดย
เพื่อออกพรรษาเนาะ
โดย
เผื่อใจไว้ก็ดีอย่าฟ้าวอั่นสตาร์ตฮอด100เนาะ
โดย
ลมกันไปเรื่อยๆนะ บางที ตอนนี้อั่นความรักว่ามีให้เพิ่นฮอด100ลมไปลมมา บ่ฮอดก็มีเปลี่ยนใจก็มีหั้นนะ
โดย
<laughs> เผื่อไว้แหน่ก็ดีเพราะว่าอั่น คันว่าเราผิดหวังแล้วมันจั่งสิบ่เจ็บปานใดหั้นนะ
โดย
นี่ก็ บ่แม่นว่าอั่นขัดความรักเพิ่นดอกทุกคนเลยเตือนน้องเพิ่นเนี่ยเป็นห่วงน้องเนาะ
โดย
อย่าว่าซั้นว่าซี้เด้อน้องแอนนาเด้อ
โดย
อั่นแม่นายเตือนก็ด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ เนาะ ก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีคนที่เข้ามาโอ้มาลมและจริงใจเว้าเรื่องไหว้เรื่องขอเสนอค่าสินสอดไปเพิ่นก็บ่ได้ติเนาะ
โดย
ว่าพร้อมแต่ง
โดย
สินสอดเท่านี้หั้นนะ คืออั่น60,000 บาทกับทองบาทหนึ่งนี่ให้ จ่ายสดมื้อแต่งเลยบ่
โดย
มื้อขอเนาะก็คือสิบ่ได้จัดงานแต่งบ่
บางเทื่อก็สิจัดแต่เด็กน้อยผูกแขน ผูกแขนน้อยเอาซี้นะ
เออน้องแอนนาวางแผนไว้แล้วเนาะทุกคนเนาะ
โดย
อันแบบว่าผูกแขนญาติพี่น้องซื่อแหละเนาะ
โดย
อันพอเป็นพิธีมัดข้อไม้ข้อมือ
กับซุปเปอร์เพิ่นนั่นแหละ โดย กับซุปเปอร์เพิ่นอยากผูกเราก็ผูกซี้นะ
เออกับยูทูบเบอร์นำ
โดย
อย่าลืมเด้ออย่าลืมแม่นายเด้อ
โดย <chuckles>
<laughs> อยากอยู่ได้ทุกคนอยากมาเป็นอันสักขีพยานในความรักเพิ่นเนาะ <laughs> <laughs> เอ้ย ผาดแซ่เพิ่นว่ามาหาใช่น้องแอนนาว่าโอ้ยเมือไทยแล้วว่าโอ้ยบ่ฮู้จักหยังข้อยข้ามน้ำข้ามในมาเพื่อสิฮอดเนาะ
โดย
<laughs> ทักหาทักบอกแม่ในแหน่ได้เอ่ย ก่อนสิไปอยู่ไทยก็ได้
โดย โดย
<laughs> เออหยอกน้องเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ กะว่าอันคันแต่งงานไปแล้วนี่ สิเฮ็ดเวียกหยังน้องแอนนา
เฮ็ดเวียกบ้านนี่แหละ
เมื่ออยู่บ้านเพิ่นนะ
เวียกบ้าน
เวียกบ้านหมายถึงว่าเฮ็ดงานบ้านในเรือนเพิ่นเองหรือว่าเฮ็ด เอาเงินเดือน
บางเทื่อเพิ่นก็ว่าให้ออกเฮ็ดงานข้างนอก
โอ้เฮ็ดงานข้างนอกเฮ็ดเงินอันงานเอาเงินเดือนเนาะ
โดย
โอ้ เจ้านี่คิดอยากเฮ็ดงานหยังเกาะ
เฮ็ดงานบ้านนี่แหละ
เฮ็ดงานบ้าน งานบ้านมีน้องเลี้ยงหมาเฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดได้บ่ถูบ้านซักผ้า
ก็ได้
ได้เคยเฮ็ดมาก่อนนี่บ่
โดย ก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
แต่เคยเฮ็ดนี่จะไปเฮ็ดอยู่เวียงหั้นเนาะ
โดย
น้องเพิ่นเคยไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์ทุกคนงานบ้าน แต่ว่าไทยยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อเนาะ
โดย
หรือว่าเคยไปแล้วบ่
ยังบ่เคย
การที่ใช้ชีวิตคู่นี่น้องแอนนาย้านหยังที่สุด
อย่าเพิ่นมาตั๋วต่ออีก
บ่การใช้ชีวิตคู่นี่คือเราอยู่นำกันเลยแหละยังใช้ชีวิตคู่ ย้านเพิ่นนอกใจบ่ย้านเพิ่นบ่ฮักเราบ่ย้านเพิ่นถิ้มเราบ่อิหยังซี้นะ
ก็ย้านเพิ่นนอกใจแหน่
จั่งใดเบิ่งสายตาลักษณะอ้ายเพิ่นนี่เป็นคนเจ้าชู้บ่
ก็เพิ่นก็เว้าออกจากคลิป เพิ่นเป็นแต่กี้แล้วเพิ่นเป็นคนเจ้าชู้
ว่าจั่งใดน้องหล้า โอ้
แบบเว้าแล้วคือบ่เราเชื่อถือเชื่อใจนะ
แต่กี้หั้นเพิ่นอ้ายเพิ่นนี่เป็นคนเจ้าชู้
โดย
นี่น่ะอ้ายเพิ่นเว้าเองเลยบ่
โดยเว้าเองเลยเว้าออกจากคลิปเลย
เว้าออกคลิป
โดยออกคลิปสาวเปียงเลย
คือบ่ถามว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเจ้าชู้อยู่บ่
แต่สาวเปียงก็ถามสอว่ายังปานยังอันว่าเจ้าชู้บ่ อันนี้ยาเจ้าชู้แล้วเพิ่นว่า เราก็เจ้าสิเชื่อแล้วบ่ซั้นนะ
โย่เนาะมาเจอน้องแอนนาอย่าเจ้าชู้โลดบัดนี้ <laughs> เพิ่นเว้าเรื่องราวสาเหตุที่เลิกลากับคนเก่าบ่
โดย
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเลยว่าที่ผ่านมานี่เจ้าชู้
โดย
ก็คือว่าแหละเนาะทุกคน บางทีเคยเจ้าชู้ บัดเจอคนที่เรามักอีหลีเซาเจ้าชู้ก็มีหรือว่าบ่เคยเจ้าชู้
โดย
ก็มาอยู่นำกันเจ้าชู้นำหลังก็มีเนาะ
โดย
อันเรื่องนี้มันก็ บ่ได้อัน เหมารวมเนาะทุกคนเนาะ <coughs> บ่ได้การันตีว่า สิเจ้าชู้ก่อนหรือหลัง
โดย
<laughs> บ่เกี่ยวกันดอกน้องแอนนาเนาะ ชีวิตคู่กะ ไอ้นั่นไปหั้นแหละ สิเป็นจั่งใดกะแล้วแต่คนสองคน
โดย
ก็บ่ได้การันตีว่าคนแบบใดหรือว่าเป็นจั่งใดสิใช้ชีวิตคู่ได้ตลอดรอดฝั่งเนาะ
โดย
บ่มีไผรู้อนาคต แต่ว่าอยากให้เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นแหละ
โดย
เนาะ โดยทุกคนเลย กะทางแม่นายนภานี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนนา ขอให้ความฮักสมหวัง
โดย
ดังใจที่ อันตั้งไว้เนาะ
โดย
คือเจ้านี่ได้ตั้งใจไว้หรือว่าได้ฝันไว้ว่าอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับอ้ายเพิ่นอีหลีแล้วบ่
กะอีหลี ก็อยากตั้งใจเลยซี้นะ
คือทางน้องเพิ่นนี่คิดไว้แล้วเนาะ
โดย
คือสมมุติว่าเพิ่นเว้าว่าสิมาออกพรรษานี่ก็คือสินับวันรออยู่
ก็บ่ได้นับ <chuckles>
บ่ได้รอถึงขนาดนั้น
โดย
เนาะ ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะน้องแอนนา ค่อยคุยไป เราก็ใช้เวลาในระยะเวลานี้ศึกษา
โดย
เบิ่งใจกันไป มันก็บ่ได้ถึงว่าไวเกินไปหรือว่าเหิงเกินไปเนาะ ระยะเวลา 2 หา
โดย
3 เดือน ถ้าว่าเราคุยกันทุกมื้อทุกมื้อมีหยังก็เปิดใจร่วมกัน เราอาจจะเข้าใจกันหลายขึ้น หรือว่ามีสิ่งใดที่ต่างคนต่างบ่มักกะ พอปรับเข้าหากันก็ปรับเนาะ หรือว่ารับบ่ได้ก็ทางไผทางมัน
โดย โดย
<laughs> เว้าสั้นๆทุกคนน่ะเนาะ แต่ที่แน่ๆนี่ เพิ่นนัดเพิ่นหมายนี่ออกพรรษาเนาะ
โดย
ถ้าออกพรรษาแล้วเพิ่นบ่มาเด้อซะน้องแอนนา
ถ้าเพิ่นบ่มาก็หา ก็ปิดใจไว้เลยบัดนี้ก็
ปิดใจเลย
โดย
บ่ลมกับไผเลย
ก็ลมกับไผเลยบัดนี้ ปิดใจไว้จักพักหนึ่งไปซี้นะ
โอ้ ถ้าว่าบ่สมหวังอกหักในหนุ่มคนนี้
โดย
น้องแอนนานี่สิปิดใจ
โดย
บ่พาวรับไผเข้ามาลมอีก
โดย
โอ้ แสดงว่าเพิ่นก็จริงจังกับคนนี้ได้เนาะ
โดย
ในใจเจ้านี่ระหว่างปลาสะแบงกับคนนี้เจ้าฮักไผหลายกว่ากัน
ก็อ้ายที่คุยอยู่นี่
โอ้ อ้ายอุดมเนาะ
โดย
แม่นบ่นะชื่อเพิ่น
โดย
โอ้ ถึงขั้นเลากล้าเว้าว่าถ้าบ่สมหวังสิปิดใจไว้เนาะ
โดย
บ่พาวเปิดรับไผเข้ามาลมบาด
โดย
แต่ก็บ่ได้โกรธบ่ได้เคืองเพิ่น
ก็บ่ได้โกรธ
ลางเทื่อเพิ่นเว้า สมมุติเพิ่นเว้าฮอดหลังออกพรรษาเนาะ
โดย
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเรียบร้อย เพิ่นว่า เออ น้องแอนนา อ้ายยังบ่ได้ไปเด้อเนาะ อีกเดือนหนึ่งได้บ่ อ้ายหาเงินยังบ่ทันท่วงทันทัน สมมุติเนาะ สมมุติสมมุติเด้อทุกคนเด้อ
โดย
น้องแอนนาสิว่าใด สิยื่นเวลาให้เพิ่นได้บ่สักเดือนหนึ่ง
ก็ ก็บ่ได้ บัดนี้ก็เฮาก็ปิดใจแบบซี้นะ
บ่ได้นี่บ่ได้ย้อนหยัง บ่ได้ย้อนว่า ຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ເວົ້າຄວາມຈິງ ຢ້ານເພິ່ນນີ້ຕົວະ ອັນຂໍ້ທີ່ເພິ່ນບອກເຮົາມານີ້ ຢ້ານເປັນຂໍ້ອ້າງ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເພາະວ່າປັກໃຈເຊື່ອແລ້ວວ່າຫຼັງອອກພັນສາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄວາມມຸ່ງໝັ້ນຕັ້ງໃຈຂອງເພິ່ນກໍຄັນວ່ານັດໝາຍມື້ໃດກໍຢາກໃຫ້ມາເນາະ.
ໂດຍ.
ຕາມນັດ ຄັນວ່າຍືດເວລາເລີຍໄປອີກ ຢ້ານວ່າເປັນການຕົວະ.
ໂດຍ.
ປິດໃຈໄວ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ ນ້ອງແອນນາເອົາຈິງນະບາດເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ອ່ະ ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄວາມຮັກຂອງນ້ອງແອນນາ ຂໍໃຫ້ສົມຫວັງ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະໂອ້ລົມກັນກະເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນ ຖາມລາຍລະອຽດກະພໍເຂົ້າໃຈພໍສົມຄວນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເວລາກະຄ່ຳລົງແລ້ວ ກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຄົນທຸກທ່ານເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງແມ່ໄນນະພາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ທີ່ຄອຍຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ໄນນະພາມາໂດຍຕະຫຼອດ ທີ່ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະກັນທຸກຄົນເດ້. ໂດຍ <laughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ໄນນະພາ ແລ້ວກໍນ້ອງແອນນາເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍກ່າວຄຳວ່າ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.